ไอ้ขวดนี้มีขวดเขาไว้เลยครับนะเป็นว่าให้ครับขวดนี้ผีอยู่ผีอยู่
เยี่ยมชมบ้านพี่เปา นี่ครับ
นะดูโหดูสาธุจะมาให้เขาทุกคนมาห้องเป็นทุกคนเป็นหน้าป่าห้องดูตัวไปเลยมาเลยเขาก็อยู่นั่งสักอัน อันนี้ก็สำคัญที่สุด
สมบ้านพี่เปา
นะ พยายามรวบรวมไป อาการใหญ่ธรณีการบ้าธรณีการผลธรณีครับมีวัดในหนังสือมุ่งมั่นหนึ่งอยากได้ก็คือเอากองเป่าของฮีโร่ห้าร้อยนี่อยากได้เนี่ยครับเอากองเป่าฮีโร่ห้าร้อย
ก็
เพิ่นอยากมาเฮ็ดบ้านบ่ล่ะเฒ่าแก่
ไงคู่ใหญ่ คู่ใหญ่ไหนสิครับ
<laughs> อยากกันแล้ว
ครับกองเป่าฮีโร่ห้าร้อยหากอง
มันมาบ่ได้แล้ว
ฮีโร่เพชรนี่ครับจะสองกอง
<laughs> สวย
แล้วก็มียาแก้ไอนิวโควันเนี่ยครับกองหนึ่งสัก อ่ามีฮีโร่ครับแอนสันสักกองหนึ่งครบแล้วต้นหากองบวกกับฮีโร่ห้าร้อยเป็นสิบกอง เขียนซีพียูชัดเจนนะครับส่งถึงนายศรีน้ำจันเพน ตู้ปอนอหนึ่ง ปอนอนิคมน้ำอูน สี่เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ได้เลยนะครับหนังสือเด้อส่งกันไปนะครับ อันนี้เอาพญาผ้าสีคำสอนตรงตัวอยู่คนนี้รวบรวมไปนะครับผู้นี้มันก็เบาเรื่องผู้เฒ่าก็มีเบาเรื่องผู้หนุ่มก็มีคนผู้สาวก็มี อันนี้คนเฒ่าห้างเทือก็สอนแต่ในผู้เฒ่าในห้างเทือก็ลืมไปก็มีผู้เฒ่า
กลับแต่แม่
แนวคนเฒ่าไปกู้วัตถุมือนี่
<laughs> เอา
แต่แนวผู้เฒ่าไปหา
หัวตกสะ
ว่าว่านุ่มปอนเฒ่าจังสันเป็นเฒ่าครับแต่ตาฟ้านเลย เฒ่ามันมียางอายเฒ่าผู้ใส่ผู้โมนะ
นี่ครับด้านข้างตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของ
เฒ่ามีเงินผู้สาวเอิ่นคุณพี่คุณพี่นะเกิดดีใจจนแก่นะครับจนหัวเฒ่าซ้ำก้อน
สต็อกสินค้า ใหญ่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ใหญ่
เลยเราเกิดเดือดร้อนนะครับกระเป๋าตรงนะครับก็เป็นแต่ เฒ่าไปแสลุ่มโตครับเกิดจอยสู้กระเป๋าแหลงนะครับ
ตรงดินนู้นจะเป็นห้องครัว ห้องซักล้าง
เออผมเห็นอยู่นี่ครับคุณมีก็ได้เออเพิ่นว่าอันคนอยู่เพิ่นว่าไว้เพิ่มตัวแนวดีนะ
ซักผ้า ตรงนี้จะเป็น ห้องเก็บของ
เออเพิ่มกุศลให้มันมีใส่ตัวเอาไว้เพิ่มกุศลให้ดีเข้าตัวของเฮาเลยครับจิตเกิดบุญดิ
สต็อก สินค้า
เอ่อนกบ่มีครับขนคนบ่มีความรู้สิเอายากมากิน
หลาย
ส่วนว่านกนั่นก็บินครับบ่ได้คันคนเบาอ่าบ่เป็นนะ ว่าแต่เว้าถูกหลายตัวความรู้ อ่าถือกันได้เพียงกับหัวเส้นเดียวเท่านี้
นี้จะเป็น
ที่บ่มีความรู้
อิหยังก็
เพราะฉะนั้นครับความรู้อ่อนนี่ต้องหาเติม
จอดรถ เนี่ยครับจอดรถ
เสริมให้มันมีนะ
โอ้
ให้มันมีมาเนี่ยจังครับบ่ค่ากับปัญญาเบา แท่นของเฮาพี่น้องเลย คันมีคนติดเหล้าติดยาครับมาส่งเขาอยู่
ใกล้เสร็จแล้วครับ
ลงที่ดินนะครับก็สิตัวเดือดร้อนกระเป๋านี่ครับตู้ที่เราเปได้ไหม หัวกล้วยหลายบ่เพอาจจะปวดเปลี่ยนครับเบิดไปได้
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ